ลองมาดูตัวอย่างคำนวณนะครับ วงจรไฟฟ้าดังรูป ประกอบไปด้วยแหล่งจ่ายไฟ 10 โวลต์ นะครับ 10 โวลต์ ตรงนี้มีฟิวส์ขนาด 3 แอมป์ ตรงนี้มีความต้านทาน 15 โอห์ม มีสวิตช์นะครับ ตรงนี้มีตัว L L 5 เฮนรี เมื่อสับสวิตช์แล้วอะไรเกิดขึ้น ไฟฟ้าจะไหลจากแหล่งจ่ายไฟ ตรงไปหาฟิวส์เลยนะครับ ผ่านฟิวส์แล้วก็ผ่าน โดยตรงจะไม่ผ่านตัว 15 โอห์ม เนื่องจากความต้านทานของฟิวส์ต่ำกว่ามาก แต่ฟิวส์ทนได้แค่ 3 แอมแปร์นะครับ เรามาดูว่าอะไรเกิดขึ้นกับฟิวส์นะครับ ใช้เคอร์ชอฟอธิบาย E เท่ากับโวลต์คอมฟิวส์บวกกับโวลต์คอม L แต่โวลต์คอมฟิวส์มีค่าน้อยนะครับ ทิ้ง E เท่าไหร่ครับ 10 โวลต์จะเท่ากับ L แล้วก็ di by dt อันนี้คือโวลต์คอม L แต่ L ตัวนี้มันคือ 5 เฮนรี เพราะฉะนั้นเขียนใหม่ได้เป็น di เท่ากับ 2 dt อินทิเกรตตั้งแต่ i เท่ากับ 0 จนถึงค่าสูงสุดคือกี่แอมป์ครับ 3 แอมป์ 0 จนถึง t ผลที่ได้ก็คือ 3 เท่ากับ 2t นั่นก็คือ t เท่ากับ 1.5 วินาที นี่คือเวลาที่กระแสขึ้นไปถึง 3 แอมป์ ฟิวส์ก็จะขาดพอดีนะครับ หลังจากฟิวส์ขาดเกิดอะไรขึ้น หลังจากฟิวส์ขาด ไฟก็ไม่สามารถที่จะไหลในซีกบนได้ ก็เหมือนข้างบนไม่มีแล้ว ไฟก็จะมาไหลทางไหนแทนครับ ไหลผ่าน R 15 โอห์มแทน เราก็มาคิดเอาทีหลัง แต่คราวนี้ก็ต้องออกแรงอีกนิดนึงนะครับ เมื่อวงจรเป็นเช่นนี้ R คือ 15 โอห์ม ตรงนี้คืออะไรครับ คือ L 5 เฮนรี่ จะได้ว่า E เท่ากับโวลต์คอม R บวกกับโวลต์คอม L E เท่ากับ IR บวกด้วย L di by dt ก็คล้ายๆกับที่เราเคยทำมาตอนแรก คือ di by dt จะเท่ากับ E ลบด้วย IR อ๋อมันมีอะไรอีกตัวนะครับเช็คอีกทีนะฮะมี L อีกตัว มี L อีกตัว โอเคนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ L ตัวนี้ เราก็ L ตัวนี้มาหา เขียนใหม่เป็น di ส่วนด้วย E ลบด้วย IR ก็ต้องเท่ากับเศษ1ส่วน L แล้วก็ dt เราทำตามกระบวนการตอนแรก จะได้ถึงนี้ E ลบด้วย IR จะเท่ากับ E ลบด้วย I0R แล้วก็ E ยกกำลังลบ RT ส่วนด้วย L E ยกกำลังลบ RT ส่วนด้วย L นะครับ แต่ระมัดระวังนะครับ I0 ตัวนี้ไม่ได้เป็น0นะครับ แต่ I0 ตัวนี้คือ3แอมป์ I0 ไม่ได้เป็น0แต่ I0 เป็น3แอมป์ E คือเท่าไหร่ E คือ10โวลต์ลบด้วย I ไม่ทราบขึ้นอยู่กับเวลา R คือ15โอห์มเท่ากับ10ลบด้วยเท่าไหร่นะ3 R E ยกกำลังลบ RT ส่วน L อ๋ออันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือ 15i นะครับ อันนี้คือ 15i เพราะ R มันคือ 15 อันนี้มันคือ 15i ปั้นใหม่ ปั้นใหม่ ก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ 15i เท่ากับ เท่ากับ10ลบด้วย10ลบด้วย3ลบด้วย15 45ลบด้วย45 e ยกกำลังลบ rt ส่วน L ส่วน L ส่วน L 15i เท่ากับ10ลบด้วย บวกด้วย35 e ยกกำลังลบ e ยกกำลังลบ rt ส่วน L หรือ I เท่ากับ10ส่วนด้วย15บวกด้วย35ส่วนด้วย15 e ยกกำลังลบ r t ส่วน L I เท่ากับ 0.66 บวกด้วยเศษ7ส่วน3 e ยกกำลังลบ rt ส่วน L คุณจะเห็นได้ว่าเมื่อ t เป็นเยอะๆก้อนนี้ก็จะเข้าสู่อะไรครับก้อนนี้ก็จะเข้าสู่ศูนย์ก็จะได้เท่านี้พอดีตามที่เราคาดไว้ตั้งแต่แรก